สวัสดีค่ะชีวิตดีดีที่นี่ UK นะคะเอาความสุขความรักไปก่อนเลยมา ไม่ทราบว่าทุกคนรู้ไหมนะคะว่าไอ้กาแฟนะคะกากกาแฟหรือว่าชานะเพื่อนๆนะ เนี่ยที่บ้านก็คือใช้เป็นเครื่องแบบว่ากาแฟสดเนี่ยพอนั่นเสร็จนะคะแกะเอาไว้นะคะเพื่อนๆเนี่ย แกะเนี่ยบ้านดาก็คือเนี่ยสามีเขาจะทำอย่างเงี้ยค่ะแกะเอาแคปซูลออกแล้วแคปซูลนี้ก็เอาไปรีไซเคิลลิ่งนะคะกับไอ้อะไรที่เป็นฟอยล์นะที่บ้านนี้แยกกากแยกน้ำทุกอย่างเลย แล้วก็ไอ้กาแฟเนี้ยนะคะเพื่อนๆดาเดี๋ยวดาจะไปใส่ compost แล้วก็ชาเหมือนกันนะถุงชาเนี่ยค่ะกากผลไม้เห็นไหมคะเนี่ยของดาบ้านดาเนี่ยนี่มาเปิดฝาเห็นไหมคะดู compost ของดาเนี่ยไส้เดือนเนี่ยเพียบเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย <coughs> เนี่ยค่ะ ทำนะคะเพื่อนๆแล้วดูคุณสามี <laughs> ขยัน <laughs> มาทา <laughs> Thank you daddy
It looks bad, doesn't it?
ชอบ <laughs> นี่มาเพ้นทานี้ให้เมีย <laughs> กระถางต้นไม้ก็เลยให้มันเป็นสีมันมีสีเหลือค่ะเนี่ย บ้านดานี่นะจะแบบว่าใช้ของแบบว่าคุ้มค่ามากค่ะ ใช้ของมันคุ้มค่านะคะเพื่อนๆได้เห็นคุณค่าของเขา แล้วพวกคุณค่าก็จะให้คุณค่ากับเราเหมือนกันเพราะว่าเราเห็นคุณ